ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การพูดกันครั้งนี้อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่าการเติมธรรมะลงไปในชีวิต การเติมธรรมะลงไปในชีวิต ฟังดูก็แปลก อาตมาต้องการจะพูดว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่เติมธรรมะลงไปได้ เหมือนกับเราเติมน้ำลงในตุ่ม เติมน้ำลงในโอ่ง หรือว่าเราไปเติมเงินฝากในธนาคาร ให้มันมาก ขึ้นมา อย่างนั้นแหละ เติมธรรมะ ลงไปในชีวิต นี่คงจะเป็นคำที่แปลกสำหรับท่านทั้งหลายก็ได้ ขอให้ทนฟัง ต่อไปสักหน่อยก็คงจะเข้าใจได้ ชีวิตนี่ คือร่างกายกับจิตใจ รวมกัน กายกับใจก็ล้วนแต่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นชีวิตนี่ก็เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ธรรมะก็เป็นธรรมชาติ ดังนั้นเราอาจจะเติมธรรมะลงไปในชีวิต ซึ่งก็เป็นธรรมชาติโดยกันได้ เป็นแน่นอน เติมให้มากขึ้นได้ ด้วยการปฏิบัติธรรมะ ธรรมะในความหมายนี้แปลว่าหน้าที่ ของสิ่งที่มีชีวิต เขาจะต้องประพฤติกระทำหน้าที่ ให้ถูกต้องตามที่ชีวิตมันต้องการ ธรรมะนั่นแหละคือหน้าที่ หน้าที่นั่นแหละคือธรรมะ เติมธรรมะก็คือเติมหน้าที่ เติมหน้าที่ก็คือทำให้มันถูกต้องยิ่งขึ้น เราคิดดูถึงการเติม ที่เรากำลังเติมอะไรกันบ้าง ถ้าเราเติมน้ำมันในตะเกียง มันก็หมายความให้ตะเกียง <laughs> มันติดอยู่ได้ต่อไปไม่ดับเสีย ถ้าเราเติมน้ำมัน ลงในถังของน้ำมัน ในถังน้ำมันของรถยนต์ มันก็หมายความว่า จะให้รถยนต์ มันมี กำลังวิ่งต่อไปอีกได้ มันเป็นการเติม เราเติมทุนสำรอง ในหุ้นส่วน ก็เติมเพื่อจะได้กำไรมากขึ้น หรือแม้ที่สุด ที่เรา หาทรัพย์สมบัติเพิ่มเติม มันก็กระทำกันอยู่ ไม่เป็นของแปลกประหลาดอันใด แล้วทำไมพอได้ฟังคำว่าเติมธรรมะลงในชีวิต มันจะกลายเป็นของแปลกประหลาดไปได้ เป็นสิ่งที่เราทำได้โดยไม่ยากเติมธรรมะลงในชีวิตเป็นสิ่งที่ทำได้โดยไม่ยาก เว้นว่าแต่คนมันจะโง่ไปว่ามีธรรมะพอแล้ว ฉันมีธรรมะพอแล้วเกินแล้วเติมไม่เติมอีก อย่างนี้เขาเรียกว่ามันเติมไม่ลงเพราะว่า มันเป็นคนที่ว่ามี อาการล้น เหมือนกับน้ำ ในถังในโอ่งมันเต็มแล้วมันเติมไม่ลง แต่มันเต็มอยู่ด้วยน้ำที่ใช้ไม่ได้ มันเป็นน้ำที่ต้องเอาออก แล้วก็เติมน้ำที่ดีที่ใช้ประโยชน์ได้ลงไป ชีวิตนี่ก็เหมือนกัน มันมีเรื่องโง่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก คือหลงไหลในสิ่ง สวยงามไพเราะ หอมหวนอร่อยอร่อยนิ่มนวลเป็นต้น มันเคยชินแต่อย่างนั้นมันมีจิตใจบูชาสิ่งอย่างนั้น ถ้ามันบูชาสิ่งชนิดนั้นเสียจนเต็มที่แล้ว มันก็เติมธรรมะไม่ลงจริงเหมือนกัน เติมยากเติมไม่ลง สำหรับ ชีวิตที่มันเต็มอยู่ด้วยกิเลส เพราะกิเลส มันมี ความตรงกันข้าม ต่อธรรมะ ธรรมะ ฝ่าย ที่จะดับทุกข์ได้นะ ก็เรียกว่า ธรรมะ บริสุทธิ์เป็นโพธิเป็นปัญญา ส่วนกิเลสตัณหานั่นมันตรงกันข้าม กิเลสตัณหามันเป็นเรื่องของความโง่ความหลง ซึ่งเป็นเหตุให้เห็นแก่ตัว จนเกิดกิเลสยิ่งยิ่งขึ้นไป สืบต่อต่อกันไปไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่ามันมีกิเลส ล้นหรือดันออกมา เติมธรรมะลงไปไม่ได้ มันจะต้องเอากิเลสออก มีการระบายกิเลสออกแล้วจึงจะเติมธรรมะลงไปไม่ได้ลงไปได้ ดังนั้นเราจะต้องมีสติปัญญา ที่ถูกต้องและเพียงพอ คำว่าถูกต้องและเพียงพอนี่มันเป็นคำคู่ แยกกันไม่ได้ ถูกต้องอย่างไม่เพียงพอนี่ใช้ไม่ได้ เพียงพอแต่ไม่ถูกต้องมันก็ใช้ไม่ได้ มันต้องถูกต้องและเพียงพอ มีสติปัญญาถูกต้องและเพียงพอ จะเติมธรรมะลงในชีวิตได้ เดี๋ยวนี้ใครบ้างที่มีสติปัญญาถูกต้องและเพียงพอ มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ดูเหมือนจะมีกิเลสเป็นเจ้าเรือน มีความโลภโกรธหลงเป็นเจ้าเรือน รับสติปัญญามันจะอยู่ที่ตรงไหน ถ้าจะพูดให้สั้นกว่านี้ก็ต้องพูดว่าเติมความถูกต้อง ลงไปในชีวิต เมื่อตะกี้นี้พูดว่าเติมธรรมะลงไปในชีวิต พูดให้มันชัดกว่านั้นก็ว่าเติมความถูกต้อง ลงไปในชีวิต ทุกแง่ทุกมุม ในความถูกต้อง นี่เรียกเป็นภาษาบาลีว่าสัมมาหรือสัมสัมมัตตา สัมมาแปลว่าถูกต้องสัมมัตตาแปลว่าความถูกต้อง ในความถูกต้องนี่มีความหมายจำกัดเฉพาะคือว่าไม่เป็นพิษไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ใด มีแต่จะเป็นประโยชน์สุขประโยชน์สุขเกื้อกูลแก่คนทุกฝ่าย เราจะต้องเติมความถูกต้อง ลงไปในชีวิตทุกแง่ทุกมุม เมื่อกล่าวถึงผลในทางโลกโลก ก็คือจะต้องมีความถูกต้อง ในการคิดค้น ในความจริงของชีวิตคิดค้นได้อย่างถูกต้อง ในทางโลกต้องการอะไร มันก็คิดค้นได้อย่างถูกต้องว่าเราควรจะต้องการอะไร แล้วก็แสวงหาสิ่งนั้นๆอย่างถูกต้อง ไม่ต้องแสวงหาด้วยกิเลสตัณหาซึ่งเป็นการทรมานใจ แต่แสวงหาด้วยสติปัญญา ซึ่งไม่มีการทรมานใจ แล้วเราจะต้องมีการกระทำที่ถูกต้อง กระทำผิด มันก็ไม่ได้ผลกระทำถูกต้อง มันก็จะได้ผล แล้วก็มีการได้มาอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ได้มาอย่างคดโกง แล้วจะมีการเก็บไว้ รักษาไว้สะสมไว้อย่างถูกต้อง แม้แต่จะใช้จ่ายออกไปจะกินเองจะให้ใครกินจะใช้ประโยชน์อะไร จะใช้ไปทางใดก็มีความถูกต้อง เรียกว่าการคิดก็ถูกต้องการแสวงหาก็ถูกต้องการกระทำก็ถูกต้องการได้มาก็ถูกต้องการเก็บรักษาก็ถูกต้องการใช้จ่ายไปก็ถูกต้อง เนี่ยเป็นการเติมความถูกต้องลงไปในชีวิต หวังว่าท่านทั้งหลายทุกคนจะได้สำรวจตัวเองว่า มีความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรในข้อนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของทางโลก ที่นี้ก็เป็นเรื่องทางธรรม ซึ่งสูงขึ้นไปคือละเอียดขึ้นไปเป็นเรื่องทางจิตใจ มากขึ้น ตามหลักพุทธศาสนา ในความถูกต้องนั่นท่านเรียกว่า อริยะอัฏฐังคิกมรรค หนทางอันประเสริฐอันประกอบไปด้วยองค์แปด สัมมาทิฏฐิคือความคิดความเห็นความรู้ความเข้าใจเป็นต้นถูกต้องนสัมมาสังกัปปะ มีความปรารถนาหรือความต้องการชนิดที่ถูกต้อง สัมมาวาจา มีการพูดจาที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะมีการงานที่ประพฤติกระทำอยู่อย่างถูกต้อง สัมมาอาชีวะดำรงชีวิตอยู่ อย่างถูกต้อง สัมมาวายามะมีความพยายามอยู่อย่างถูกต้อง สัมมาสติความรู้สึก ควบคุมตนเอง มีอยู่อย่างถูกต้อง สัมมาสมาธิ มีจิตตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง มันถูกต้องถึงแปดประการ ขอให้ใคร่ครวญดู ว่ามีความสำคัญสักเท่าไร มีความถูกต้องในความรู้ความคิดเห็นมีความถูกต้องในความปรารถนามีความถูกต้องในการพูดจา มีความถูกต้องในการงานมีความถูกต้องในการดำรงชีวิตมีความถูกต้องในความภาคเพียร มีความถูกต้องในสติมีความถูกต้องในสมาธิ แปดอย่าง แต่ถ้าสรุปให้สั้นก็จะเหลือเพียงสามอย่าง คือถูกต้องทางศีลสมาธิปัญญา แปดอย่างนั้นเราเอามาทำให้เหลือน้อยเป็นเพียงสามอย่างก็ได้ คือความถูกต้อง ทางกายทางวาจา ซึ่งเป็นภายนอก แล้วก็ถูกต้องทางสมาธิคือทางจิตทางกำลังของจิต ทางสุขภาพของจิตทางสมรรถนะของจิต แล้วก็ถูกต้องทางปัญญา คือความรู้ที่ควรจะรู้ก็ถูกต้อง นี่ถูกต้องทางศีลสมาธิปัญญามันเป็นอย่างนี้ ศีลสมาธิปัญญา ในความหมายที่ประยุกต์ได้คือใช้ พูดได้ ในทุกสิ่งทุกอย่างนั่นหมายความว่า ถูกต้อง ที่พื้นฐานภายนอกคือกายวาจาถูกต้องที่จิต และถูกต้องที่ตัวความรู้ของจิต นี่เป็นเรื่อง ธรรมชาติหรือว่าเป็นเรื่อง มีหลักทางวิทยาศาสตร์ เป็นหลักที่ผู้มีสติปัญญายอมรับได้ เรามีความถูกต้องอย่างนี้แล้ว ก็คือได้เติมธรรมะลงไปในชีวิต อย่างเพียงพอแล้ว เดี๋ยวนี้เรา กำลังเดินสวนทางกันอยู่ เราเห็นความอร่อยอร่อยสนุกสนานเป็นความถูกต้อง เราเห็นความถูกต้องเป็นข้าศึกศัตรู คือไม่เปิดโอกาสให้เราได้สนุกสนานอร่อยอร่อยตามที่เราต้องการ เขาเลยเกลียดความถูกต้อง แล้วไปบูชาเรื่องสนุกสนานอร่อยอร่อยของกิเลส เรียกว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัว บูชาเหยื่อของกิเลส บูชาความอร่อยอร่อย อันมาอันอันเนื่องด้วยกิเลส ไม่บูชาธรรมะเกลียดธรรมะเพราะว่าธรรมะไม่ให้ความอร่อยอร่อย ไปบูชากิเลสคือบูชากงจักร ยกมาใส่หัว ยกมาทูลไว้บนหัว ก็เกิดการบดขยี้ คือทำให้เกิดความทุกข์ เหลือประมาณ ตามอาการของกงจักร สำหรับ คนที่มัน เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เขาเรียกว่าเปรต ชนิดหนึ่ง คนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนั่นน่ะ มันหวังมันต้องการอะไรมาก เกินไป จนเหมือนกับตาบอดหรือไม่มีตามันก็ไม่เห็นอะไร หรือมีตาที่เห็นผิดจนเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดมากลับกันเสีย นี่แหละ ชีวิต ที่เติมธรรมะลงไม่ได้ ถ้าเป็นผู้มี ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของธรรมะ ถูกต้องในเรื่องของชีวิตถูกต้อง เขาก็จะเติมธรรมะลงไปในชีวิตได้เป็นแน่นอน เดี๋ยวนี้ชีวิตจิตใจของคนปัจจุบัน มันไม่ถูกเติมด้วยธรรมะ แต่มันถูกเติมด้วยยาพิษ คือสิ่งล่อลวง ทางกาย ทางใจ ทั้งทางวัตถุทั้งทางจิตใจ หลงไหลเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดดีที่สุดทั้งที่ มันเป็นยาพิษ ในชีวิตของเขาจึงไม่มีธรรมะ มีแต่กิเลส มันก็เหมือนกับกงจักรที่พัดผันให้เลือดไหลอยู่เสมอ คือทนทุกข์ทรมานอยู่เสมอ สรุปความว่าชีวิตนี่เป็นสิ่งที่เติมธรรมะลงไปได้ เมื่อเรายังมีอะไรไม่เต็มเราเติมให้เต็มได้ฉันใดก็ฉันนั้น เราจง รีบเป็นพุทธบริษัทกันโดยเร็วเถิด คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตามความหมายของคำว่าพุทธบริษัท เป็นผู้รู้อย่างถูกต้องว่าอะไรเป็นอย่างไร เป็นผู้ตื่นตื่นคือตื่นจากความหลับแห่งความโง่ หลับด้วยความโง่นะตื่นเถิด แล้วจะได้เป็นผู้เบิกบานสดชื่นแจ่มใส มีชีวิตที่เยือกเย็น เพราะสามารถทำให้ชีวิตนี้เต็มอยู่ด้วยธรรมะ และมีการเติมธรรมะ อยู่เป็นประจำ ทุกปี เราเติมธรรมะลงไปในชีวิตให้ยิ่งกว่าเดิมให้เป็นของใหม่เป็นชีวิตใหม่ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกปี กว่าจะถึงที่สุด ก็จะไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา อาตมาขอยุติการบรรยายด้วยความสมควรแก่เวลา เอาไว้เพียงเท่านี้